ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยครับ น็อตครับข้างในนี่ครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยครับรางน้ำเดิมหมดเลยครับนี่ลูกค้าเครดิตดีนะครับเครดิตดีออกรถ 1,000 บาทครับเปิดประตูจากตัวรีโมทได้ด้วยเช่นกันครับเดี๋ยวเปิดประตูจากตัวรีโมทให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับสามารถเปิดประตูจากรีโมทได้ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้เราอยู่ในตระกูลของรถ7ที่นั่งขนาดเล็กนะครับเป็นรถ7ที่นั่งขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีครับสำหรับคันนี้ครับ HONDA FREED เป็นตัว 1.5 EL ครับตัวท็อปครับเป็นปี 2013 ครับใครหารุ่นนี้อยู่ครับทางนี้เลยครับ QR Code บอยครับ add ไลน์ QR Code บอยครับทักไลน์หาบอยได้เลยนะครับนะ มาครับเรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกันครับ โคมไฟหน้าครับมา โคมไฟหน้าเป็นโคมไฟหน้าแบบไฮโดรเจนครับได้ไฟเลี้ยวในโคมไฟหน้ามาครับกันชนเนี่ยเป็นกันชนเต็มครับเป็นเต็มพื้นที่เลยนะสีดำนะครับคันนี้สีดำด้านบนครับเป็นแถบกันชนสีเทาดำครับพร้อมโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางครับมาดูขนาดแม็กและยางกันบ้างครับยางคันนี้ปี 2021 ครับได้ขนาดยางมาที่ 19565 R15 ครับดอกยางยังล้นๆเหลือๆอยู่เลยนะครับนะ กระจกมองข้างครับปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วครับ มาดู body หลักของตัวรถกันบ้างครับมา นี่ครับภายในครับด้านนี้จะเป็นหนังนะได้ที่วางแก้วที่ใส่ของมาครับนะ ด้านบนเป็นหนังครับ แล้วก็โครงสร้างหลักครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คครับ สวยๆเดิมๆเลยเนี่ย เดิม original ประตูหลังครับมาประตูหลังอย่างนี้ถ้าเราถือรีโมทอยู่นะครับนะ เปิดประตูจากตัวรีโมทได้ด้วยเช่นกันครับเดี๋ยวเปิดประตูจากตัวรีโมทให้ดูนี่ครับ เห็นไหมครับสามารถเปิดประตูจากรีโมทได้ มาดูประตูด้านสไลด์ครับตัวนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับเพจตัวรถ นี่เพจตัวรถครับของเดิมติดรถเลยนะครับนะนี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์นี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับรหัสเครื่อง L15 ครับขนาดเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนี่เองครับ มาดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายครับให้ไฟเบรกมาเป็นไฟเบรกไฮโดรเจนครับได้มา3ดวงครับดวงที่1ดวงที่2และดวงที่3อยู่ตรงนี้ครับนะ ได้ใบปัดน้ำฝนหลังแถบโครเมียมนะครับแถบโครเมียมจะเป็นแถบยาวเลยเพราะตัวนี้เป็นตัว minor change จากตัวปี 12 แล้วถ้าเป็นปี 13 ตัวนี้มันจะได้แอร์หลังได้เลยนะครับ นี่ครับกล้องถอย นี่ มีกล้องถอยด้วย นะครับ รถสวยรถสวยคันนี้ถือว่าสวยเลย มาดูรายละเอียดของด้านหลังกันนะครับนี่ดูน็อตครับนี่ น็อตครับข้างในนี่ครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยครับรางน้ำเดิมหมดเลยครับนี่ ครับเดิมเดิมเดิมสวยๆเลยอีกฝั่งเช่นกันครับนี่รางน้ำครับ น็อตโช้คนี่แล้วก็น็อตฝาท้ายเนี่ย เบาะหลังสไตล์ของ HONDA FREED ครับพับแขวนครับตัวนี้รายละเอียดของพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างจะกว้างนะครับแต่ถ้ารอเบาะลงมานะครับเดี๋ยวลองเอาเบาะลงมาให้ดู ไม่ยุ่งยากครับ แค่นี้ ครับนะครับเบาะหลังปรับได้กี่ระดับเดี๋ยวเรามาดูกันมา ครับระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3ระดับที่4ครับปรับได้4ระดับครับนะ เอาลงไว้สองข้างเลยดีกว่า นี่ เห็นไหม แม้แต่คุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะพับง่ายนะพอเอาเบาะลงมาแล้วก็ยังพอมีพื้นที่เก็บสัมภาระครับยางอะไหล่จะห้อยอยู่ใต้ท้องรถครับนะคันนี้มาดูด้านข้างฝั่ง ขวามือกันบ้างครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าเช่นกันเวลาเราใช้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับหลักการใช้งานนะครับแค่ดึงแค่นี้ครับแล้วปล่อย ให้เขาทำงานเองครับอย่าไปลากอย่าไปดึงนะครับไม่งั้นรางมอเตอร์จะเสียเร็วนะครับนะมาดูโครงสร้างหลักกันครับมานะครับ เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยเนี่ย สวยงามมาก เดี๋ยวมาดูประตูหน้าครับ เวลาปิดก็เช่นกันทำแบบนี้พอครับปล่อยให้เขาทำงานของเขาเองครับแล้วประตูสไลด์ไฟฟ้าจะใช้ได้ทนนานครับ ประตูหน้าครับดูแผงข้างประตูครับนี่ เป็นหนังครับแล้วก็ได้กระจกออโต้บานฝั่งคนขับครับนะ สำหรับปุ่มเปิดปิดตัวประตูก็ยังมีในห้องโดยสารนะครับนี่นะสามารถเปิดปิดประตูจากในรถได้ครับนี่ปุ่มปรับกระจกครับพับกระจกไฟฟ้าได้แก้วมาตรงนี้ด้วยนะครับนะ มาดูโครงสร้างหลักครับมานี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยครับ มาครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันครับมาว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับมาครับเรามาชม หน้าห้องเครื่องยนต์กันครับ สวยๆเลยนี่น็อตเดิมๆไม่เคยแกะเลยมาดูน็อตกันก่อนเลยมานี่ น็อตฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยแกะเลยนะนี่น็อตแก้มครับ สวยงามมากดูคานหน้าครับนี่ คานหน้าเดิมๆเลยนี่ ครับน็อตแก้มครับ แล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ ครับมาถึงเครื่องยนต์ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะเป็นเครื่องยนต์ VTEC ครับตัวนี้เติมน้ำมันโซฮอล์91โซฮอล์95 E20 นะครับ E85 ก็เติมได้นะครับนะใครสนใจที่จะดูแลฟรีดคันนี้ไม่ยุ่งยากเลยจริงๆนะครับนะตัวนี้บล็อกเดียวกับ Honda Jazz นะครับบล็อกเดียว Honda Jazz ดูแลง่ายอะไหล่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะดูแลง่ายแน่ๆไม่ว่าจะที่ไหนทั่วประเทศก็อะไหล่ก็ หาได้ง่ายนะครับนะไม่ต้องสนไม่ต้องห่วงเรื่องรายละเอียดของความยุ่งยากในการดูแลเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับและเกียร์แล้วก็ตัวกล่องไฟควบคุมเครื่องยนต์นะครับบอยรับประกันให้1ปี 10,000 กิโลด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไป มาครับเราเข้ามาอยู่ใน Honda Freed คันนี้กันแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องก่อนวันนี้อากาศร้อนมาก ขอแอร์ช่ำๆอ๋อแอร์เป็น auto ด้วยนะครับนะ อ่ะเรามาดูดีไซน์ของเขานะครับ FREED เนี่ยดีไซน์ของคอนโซลด้านบนเนี่ยออกมาได้ เหมือนกับว่ากะไว้แล้วว่าคิดมาแล้วว่าพื้นที่การใช้สอยสำหรับรถสไตล์เนี่ยนั่งหน้าก็สามารถวางโน้ตบุ๊กตรงนี้ได้นะทำงานได้นะครับนะ คอนโซลด้านบนแบ่งเป็น2 step 2ชั้นนะครับนะตรงกลางก็จะเป็นแถบพลาสติกสีเทาครับนะ แล้วตรงนี้ เห็นไหมครับได้ที่วางแก้วมาได้ที่ใส่ของมาครับเกียร์ขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อจะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยระหว่างตรงกลางนี้นะครับลูกเดินมาหาคุณพ่อนะครับได้สบายคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ลูกนั่งหลังก็เดินถึงกันได้ครับห้องโดยสารมาสามารถเดินถึงกันได้ได้ลิ้นชักใส่ของมาครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ยังได้ที่วางแก้วมาอีกครับ เห็นไหมครับได้ที่วางแก้วมาตั้งแต่ฝั่งด้านซ้ายฝั่งตรงกลางแล้วก็ฝั่งคนขับครับนะเกียร์ครับเกียร์ตัวนี้ไม่ใช่ CVT ครับเกียร์มีตั้งแต่ step 1 2 แล้วก็ D แล้วก็ N R แล้วก็ P ครับนะค่อนข้างจะทนเกียร์ตัวนี้นะ แล้วก็มาถึงพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับสำหรับตัว EL ตัวท็อปตัวนี้ได้ multifunction มาครับ เรือนไมล์ครับ ตำแหน่งของการวางเรือนไมล์เนี่ยต้องนับถือวิศวะการออกแบบของเขานะครับนะ เนี่ยมองเห็นได้ชัดเลยครับนะ ตัวเรือนไมล์ตัวนี้ขณะนี้รถวิ่งไป 123,588 กิโลรถปี 13 นะตอนนี้ปี 2023 รถ 10 ปีวิ่งแค่ 123,000 ถือว่าวิ่งแค่ปีละ 12,000 โลเองรถวิ่งโคตรน้อยเลยนะครับนะวิ่งน้อยมากคันนี้นะวิทยุตรงกลางก็มีกล้องถอยมีอะไรแต่ตอนนี้ในระบบวิทยุเดี๋ยวบอต้องเอาไป reset ก่อนนะครับเมื่อกี้มันขึ้นตัวให้เซตวิทยุครับนะก็เกิดจากการเวลาเราล้างรถไปถอดแบตอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอไปเซตเรื่องวิทยุก่อนนะครับนะถือว่าใช้ได้ครับด้านบนครับมานี่ ม่านบังแดดครับ ได้กระจกสองหน้ามาครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับ นะ ไฟสองแผนที่ครับได้มา2ตำแหน่งครับ เห็นไหมครับฝั่ง ถือว่าใช้ได้ดูเบาะกันบ้างครับ ตัวเบาะทั้งฝั่งผู้โดยสารและฝั่งคนขับมีที่เท้าแขนครับเนี่ย พอไม่มีคนทรงการแล้วได้ที่เท้าแขนมานี่ก็ถือว่าโอเคนะนี่ทั้งฝั่งผู้โดยสารด้วย เบาะหนังครับเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจครับนะก็มีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับถือว่าแต่ก็ถือว่าเบาะไม่ได้ขาดไม่ได้ฉีกนะ ถือว่าสวยอยู่ครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารตอนที่2กันวันนี้จะนั่งให้ดูทั้งหมด3ตอนเลยว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่าตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยนะครับสูง176นะครับน้ำหนัก105กิโลกรัมเนี่ยนั่ง Honda Freed เนี่ยเบาะปรับสูงต่ำได้ด้วยนะถือว่าใช้ได้ครับเนี่ย ทัศนวิสัยในการมองเมื่อนั่งฝั่งของตำแหน่งคนขับแล้วถือว่าเยี่ยมมากเลยไปดูผู้โดยสารตอนที่2ครับไปเข้าไปอยู่ในผู้โดยสารตอนที่2กันแล้วครับ ให้ ประตูปิดก่อน พอเข้ามานั่งปุ๊บเนี่ยสิ่งที่คิดว่าคันนี้มันคุ้มค่าอย่างแรกเลยครับนี่แอร์หลังครับ ขอเปิดแอร์หลังก่อน โอ้โหแรงมาก นะครับตัวไปเองบอยก็ใช้รถสไตล์7ที่นั่งนะแต่ไปใช้ BRV มีแอร์หลังเหมือนกันก็จะได้แอร์หลังอย่างเงี้ยเหมือนกันครับ พอมาเป็น HONDA FREED ปุ๊บได้ตัวจอมาครับตัวจอหลังครับนะตัวจอหลังเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูตัวให้ช่างเขา ซ่อมก่อนนะครับเพราะว่าน่าจะมีตัวหลุดไปตรงเนี้ยนะครับนะเดี๋ยวดูตัวของให้ได้ใส่แผ่นได้ใส่แผ่นซีดีได้ครับนะ ได้จอหลังมา เดี๋ยวเปิดก่อน เห็นไหมครับจอหลังจะเชื่อมต่อกับจอหน้าครับ จะเลือก CD USB นะครับ AV นะครับ ได้จอหลังมาใช้งานได้ปกติครับตัวนี้ตัวที่ใส่แผ่นตรงนี้ก็ได้ครับ มาถึงเบาะครับมาดูเบาะกันบ้าง เบาะก็เช่นเดียวกันได้ที่เท้าแขนมานะครับ อันนี้ได้มาสองข้างเลย นะครับ ได้ที่เท้าแขนมาถือว่าใช้ได้ครับนะ ขอปรับ feel แบบเดินทางต่างจังหวัดก่อนนี่ นั่งสบายบ้าน legroom เหลือครับ headroom ไม่ต้องพูดถึงเลยเหลือเยอะๆแน่นอนเลยนะครับคันนี้ถือว่าใช้ได้ครับข้างประตูได้ที่วางแก้วใหม่ที่นะ สวยครับ มาครับเราไปดูผู้โดยสารตรงที่3กันบ้าง ขยับเข้ามาเนี่ย ตัวใหญ่อย่างบอยนั่งได้เนี่ยนะเดี๋ยวปรับ นี่ ใช้ได้ นี่ ใช้งานได้จริงนั่งได้จริงนะครับแต่ว่าเบาะตอนที่2มันสบายกว่าแน่นอนอันนี้น่าจะเป็นน้องๆหนูๆเด็กๆนะครับแต่ตัวใหญ่อย่างบอยนั่ง2คนเหลือๆเลยนะครับนั่ง2คนเหลือๆเลย เดินทางไกลๆก็โอเคขนาดเนี้ย นะได้ที่วางแก้วมา ใช้ได้ครับตรงนี้แต่ว่าทัศนคติของบอยนะบอยว่าช่องกระจกตรงเนี้ย มาเล็กไปหน่อยทำไมไม่ทำยาวมาถึงตรงนี้เลยหรือว่าเป็นการออกแบบของเขานะครับนะช่องกระจกนี้มันจะดูเล็กไปหน่อย แต่ว่าช่องกระจกบานกลางมันจะกว้างไงน่าจะเน้นความโปร่งตรงช่วงผู้โดยสารตอนที่2แต่ว่าผู้โดยสารตอนที่3เนี่ยช่องกระจกก็ประมาณเนี้ย ครับใช้ได้ครับแอร์หลังเย็นมาถึงแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปลอง test ได้กันครับว่าจะขับดีไหมคันนี้รถแค่วิ่งแค่120,000ปีแล้ววิ่งประมาณ10,000 กว่าโลลองไปดูครับ มาครับก่อนอื่น เบรกมือหายไปไหนใช่ไหมนี่ครับเบรกมืออยู่ตรงเท้านี่ครับ ไม่รู้กล้องเห็นภาพหรือเปล่านะเนี่ยแค่เหยียบเบรกมือปลดออกครับเหยียบลงไปแล้วปลดออก นิ่มใช้ได้ เดี๋ยวดูช่องว่างของพวงมาลัยดิว่ามันมีข้อแคกไหม ครับเดี๋ยวขอลอง test ดูนะ นี่เห็นไหมไม่มีช่องว่างช่องหลุมของพวงมาลัยเลยครับ เดี๋ยวลงทางขรุขระดูบ้าง โช้คโอเคเลยเยี่ยมเลย ใช้ได้ เนี่ยลงทางขรุขระไม่มีเสียงดังของโช้ค ก็ถือว่าสมกับเลขไมล์นะรถวิ่งน้อยจริงๆนะครับนะถ้ารถวิ่งเยอะๆมาเนี่ยเจอช่วงล่างเราก็รู้แล้ว นะครับช่วงล่างมันจะมีดังมีอะไรเป็นเรื่องที่ว่ารถวิ่งเยอะจะเจออย่างนั้นประจำนะครับแต่รถวิ่งน้อยแบบนี้ไม่มีเสียงดังของช่วงล่างเลย เดี๋ยวลองเร่งดูครับ เนี่ยสังเกตตอนเปลี่ยนเกียร์นะ เห็นไหมมันจะยังไม่ใช่ CVT แต่ว่าข้อดีของมันคือว่าการดูแลรักษาง่ายแล้วก็ซ่อมถูกนะครับนะแต่โอกาสซ่อมบอกว่ามีน้อยอะนะน่าจะใช้งานได้ยาวๆลองไปขับทางตรงดูมีเกบอกระยะด้วยว่าเราใช้น้ำมันไปกี่กิโลลิตรมี eco ขึ้นด้วยตรงหน้าจอนะครับ ไปลอง test กัน ขอเหยียบเต็มๆก่อน การกระชากของรถ ก็โอเคครับ นะถ้าเทียบกับเครื่องพันห้าเราไม่ไปเทียบกับรถยนต์ซีดานนะครับเราเทียบกับรถยนต์สไตล์7ที่นั่งเนี่ย FREED ก็ถือว่าทำได้ดีนะเคยมีข้อมูลนะว่า FREED มันจะออกอืดๆหน่อยถ้าจะถามว่าคำว่าอืดมันเป็นเรื่องธรรมดาของการโดยสาร7คนถ้านั่งกัน7คนรถอะไรก็อืดครับนะไม่ว่าจะเป็น Avanza นะครับไม่ว่าจะเป็น BRV นะครับเซียนต้าทุกอย่างอืดหมดถ้านั่งกัน7คนแต่ถ้านั่งกันแค่นี้2คน3คน4คนเนี่ยบอกว่าไม่ได้อืดนะเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ค่างวดกันครับว่า ผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันเลยครับไปเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ HONDA FREED คันนี้ครับ บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆคันนี้รถสวยทั้งคัน body ทั้งคันเลยนะครับนะ body ทั้งคันไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับเป็น HONDA FREED เป็นปี 2013 เป็นตัว 1.5 EL นะครับใครสนใจคันนี้ทางนี้เลยครับ QR code ไปครับแคปหน้าจอ QR code ไปครับแล้วก็ add ไลน์หาบอยนะครับ add ไลน์หาบอยออกรถได้ทุกเคสครับแค่จองให้ทันเท่านั้นก็พอนะครับสำหรับคันนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง 569,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีนะครับเครดิตดีออกรถ 1,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีฟังตรงนี้เลยนะครับเครดิตดีหมายถึงอะไรบ้างมีผ่อนบ้านมามีผ่อนรถมานะครับมีผ่อนบัตรเครดิตมานะครับมีผ่อนมอเตอร์ไซค์มานะครับผ่อนเกิน1ปีนะครับนะบอยจัดอยู่ในลูกค้าเครดิตดีเลยไม่เคยมีล่าช้าหรือค้างชำระนะครับเข้ากลุ่มลูกค้าเครดิตดีไปเลยครับออกรถ 1,000 บาทจบทุกอย่างเลยครับสำหรับคันนี้บอยขายท่านผู้ชมเพียง 569,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,319 บาทครับ 10,319 บาทได้เป็นเจ้าของ HONDA FREED คันนี้กันเลยนะครับนะน่าใช้งานจริงๆน่าสนใจจริงๆลองเข้ามาดูรถตัวจริงก่อนครับมันสวยจริงๆนะครับดูจากในคลิปเนี่ยบอกให้ดูทุกจุดแล้วลองมาทดสอบขับ test ได้ดูครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.